ก็2ดาวฉ่ำๆนะครับเอาไว้ไปแบกสาวได้นะครับตัวครับไม่เป็นไรครับเพื่อนเราพลาดโดนไป04นะครับเราก็ใจเย็นๆครับแล้วก็หาตังไปก่อนนะครับ timing เราอย่าเสียพอนะ timing เพื่อนเสียเงินเพื่อนตามไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราหาแก้ให้นะครับเราเป็นเลนป่าพยายามเทพ Eland'orr ก็จะประมาณนี้นะครับพอ late game ปุ๊บเราจะเปลี่ยนรองเท้าเป็นรองเท้ากันซีซีหรือรองเท้าเกาะก็ว่ากันอีกทีต้องดูตัวทีตรงข้ามนะครับว่าซีซีหนาไหมนะครับถ้าซีซีไม่หนากายภาพเยอะเราก็สามารถซื้อรองเท้าเกาะได้นะครับแล้วก็ตัวตีไกลบางเกมเราอาจจะซื้อเป็นตัวแบบ เจาะเกาะมานะครับถ้าทีตรงข้ามเบ็ดโตลุงโตโร่ตัวถึกเยอะทุกคนหรือว่าเราจะซื้อเป็นตัวทั้งเงินเรานำมากเราซื้อเป็นตัวธนูตีไกลมาก่อนพอเล่นๆหน่อยแล้วก็เปลี่ยนเป็นเจาะเกาะก็ได้นะครับพลังแฝงเป็นนกกระจิกนะครับแรงๆถ้าเราอยากแบบ safe safe หน่อยเราสามารถเอาเป็นตัวเกาะมาก็ได้นะครับแต่ damage จะเบาหน่อยจะเป็น rune นี่เป็นคี16นะครับทุกคนฝั่งเราก็ทางการเปิดด้วยตัวดอเรียก่อนเลยนะครับดอเรียเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะโกงในตำแหน่ง support นะครับถ้ามาเล่นกับ combo ตัวที่ ulti เก่งๆอย่างเช่นพวกโจ๊กเกอร์โบบลุงโบบาลันทาชงทาชีนะครับจะเก่งมากแล้วทีมตรงข้ามทางการเอาเป็นตัวเซเนเทียตำแหน่ง jungle ที่ค่อนข้างที่จะโกงใน meta นี้อีกแล้วนะครับแล้วก็ฝั่งเราก็ปิดด้วยตัวกิลเดอร์ก็เป็นหนึ่งตัวใน meta ที่โกงมากๆเลยนะครับถ้าอยู่ในมือคนที่เล่นเป็นนะครับพอ late game เป็นต้นไปมันจะแรงมากแล้วก็ CC มันจะแบบ stun ได้ทีละ 2-3 ตัวนะครับระยะก็ไกลเข้าถึงตัวยากมากเลยนะครับทุกคนแล้วทีมตรงข้ามทางการเอาเป็นตัวทาร่า roam หรือออฟน่าจะเป็นทาร่าออฟนะครับแล้วก็เปิดด้วยฮายาเตะนะครับฮายาเตะก็เป็นหนึ่งตัวที่แพ้ทางตัว Eland'orr เราก็เปิดไปเลยนะครับถ้าเรากับซินเนเทียก็ถือว่าสูสีกันอ่ะก็วัดกันไปนะครับว่าเงินใครนำกว่ากันใครเดินเกมได้ดีกว่ากันนะครับต้นเกมนะครับตัว Eland'orr เป็นหนึ่งตัวที่ต้องเดินเกมต้นเกมให้ได้นะครับไม่งั้นรอแพ้นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวกบว่ะกบเขาก็น่าจะ draft ตัวมาแก้ดอเรียนะครับดอเรียจะแพ้ตัวพวกเอนโซพวกกบอ่ะตัวที่มันสามารถดึงมันไปได้ที่มันไม่สามารถฮิวเลือดให้ทีมเราได้ต่อเนื่องนะครับก็จะประมาณนี้ draft ตัวที่ Eland'orr แพ้หยิบมาแล้วสู้ยากก็มีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับมีตัวแบบโจ๊กเกอร์วอลไฮคาเฟนี่แล้วก็ตัวเรียวมุงเรียวม้ามูลุงมูหลานะครับเราพยายามอย่าหยิบมาเจอกับตัวพวกนี้นะครับไม่งั้นเราจะเล่นยากมากๆนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็น jungle ก็เป็นเซียวฟีดนะครับถ้าเราไม่สามารถหลบ skill เซียวฟีดได้ก็คือ1 combo เราร่วงแน่นอนนะครับก็จะประมาณนี้ตัวที่ไม่อยากให้หยิบมาเจอนะครับก็ขอคนดูช่องเฉินที่น่ารักสูงสู้สั้นกว่าไลค์กว่าแชร์กว่าติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเฉินไป 20,000 subscribe ไปด้วยกันนะครับก็ขี่สลัมไปเลยนะครับก็ขอบคุณมากที่คอมเมนต์มาบอกนะครับเราจะเล่นสูตรในการเข้า buff แดงนะครับต้องดูตัวที่น้องข้ามก่อนนะครับก่อนที่เราจะเข้า buff แดงว่าที่น้องข้ามเป็นตัวที่กัน buff แดงเก่งไหมต้นเกมเก่งไหมดูจากเกมนี้ก็คือไม่ค่อยเก่งนะครับ skill ตามเราก็ไม่ค่อยมีนะครับเราก็สามารถเข้า buff แดงได้ฉันจะเข้าตอนเวลา30กว่าวิโอเค ทีมตรงข้ามทาร่าเห็นเราแล้วเราก็ไม่เข้านะครับถ้าเราเข้าไปทีมตรงข้ามมาปิดเราก็ตายนะครับเราก็กลับมาฟาร์ม buff เราต่อเลยนะครับเราจะใช้สูตรในการฟาร์มบนลงล่างนะครับเพื่อให้ buff ฟ้าเราขึ้นช้าเราจะได้ fight Abyssal Dragon 2 นาทีได้นานขึ้นหรือว่าการทีมตรงข้ามเขาเข้า buff เรานะครับ wave buff เราถ้าเราพลาดหรือว่าทีมเราตายก่อน Abyssal Dragon ขึ้นเราก็สามารถแลก Dark Slayer ปูเราก็ขึ้นช้าเราก็สามารถกลับมากันได้นะครับก็จะประมาณนี้เทคนิคการฟาร์มป่า main ป่าหลายๆคนก็ใช้กันนะครับตัว Eland'orr เป็นตัวที่เล่นง่ายมากผีทรงผีเสื้อหลายๆคนถามว่าพี่จำผีเสื้อได้ยังไงก็คือเฉินไม่จำนะครับรอผีเสื้อโผล่แต่บางมุมเฉินก็จำได้อยู่รอผีเสื้อมันโผล่แล้วก็ค่อยกดไปก็ได้นะครับสิ่งสำคัญในการเล่น Eland'orr ก็คือเงินต้องนำแล้วก็ไปถึงไหนต้องเก็บตังค์ให้หมดฟาร์มให้หมดพอเงินเรานำเมื่อไหร่ประมาณกลางเกมอ่ะ 6-7 นาทีเงินเรานำเมื่อไหร่เราสามารถตบได้ทุกตัวนะครับทุกคน ตัวมันตัวฟาร์มไวแล้วก็เดินไวระยะไกลนะครับเล่นเหมือน carry นะครับ ที่น้องข้ามโผล่กลาง ฮายาอยู่ล่างปากเขาลงล่างนะครับช็อตนี้รอ fight Abyssal Dragon ได้นะครับ พยายามอยู่หลังไว้นะครับทุกคนหาโอกาสสร้าง damage นะครับ ผลักออกครับแต่เพื่อนเราตุยหมดเลยว่าเอ้ยเพื่อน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 ตายหมดตรงช็อตนี้เราต้องปล่อย Abyssal Dragon แล้วนะครับช็อตนี้เรากลับมาเคลียร์กลางแล้วก็แลก Dark Slayer ก็คุ้มอยู่นะครับก็ไม่เสียหายแต่ก่อน8นาทีแนะนำถ้าเราสามารถเอา Abyssal Dragon ได้แนะนำให้เอา Abyssal Dragon นะครับจะทำให้ทีมเราฟาร์มได้ไวขึ้นเราจะมี damage สายฟ้ามาช็อตแบบถ้าผมเป็น main ป่าเป็นคนฟาร์มก็จะออกจากป่าเร็วขึ้นถ้าเพื่อนอยู่ในเลนเขาก็จะเคลียร์ creep เลนได้เร็วขึ้นนะครับเราก็สามารถเดินได้อะทุกคน ก็กลับมาฟาร์มดุมบูต่อเลยครับไม่เป็นไรครับเพื่อนเราพลาดโดนไป04นะครับเราก็ใจเย็นๆครับแล้วก็หาตังไปก่อนนะครับ timing เราอย่าเสียพอนะ timing เพื่อนเสียเงินเพื่อนตามไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราหาแก้ให้นะครับเราเป็นเลนป่าพยายามอย่าตายเด็ดขาดนะครับถ้าเราตายเมื่อไหร่ก็คือเงินเราจะฉีกจากป่าที่นงข้ามนะครับป่าที่นงข้ามเงินจะฉีกเราก็จะเล่นยากนะครับทุกคน ฟาร์มให้หมดนะฟาร์มให้หมดเลนแบบถ้าเพื่อนไม่กลับมาการเลนแล้วก็ฟาร์มมาเพื่อนอยู่ในเลนแล้วก็ไปช่วยแชร์ตังค์นะครับเราจะไม่ดูดเวลอยู่แล้วนะครับต้นเกม ฟาร์มให้หมดนะฟาร์มให้หมด
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้
เราต้องหาโอกาสหาจังหวะในการเล่นนะครับ พยายามต้นเกมเราอย่าตายนะครับทุกคนเอ้ยหลบ skill ครับ ต้นเกมอย่าตายเด็ดขาดนะครับไม่งั้นรอแพ้ได้เลยนะครับล่างเราแล้วจะ fight ยากอ่ะทีมตรงข้ามไปปิดหมดเลยกลาง mage เราคิวเดอร์อยู่กลางเราก็ไปทำบนครับเราไปเลนล่างก็ไม่ไหวนะครับดูจากสถานการณ์เรามาทำบนดีกว่านะครับทาร่าตัวฟรีนะครับ
เป็นทั้งมิตรและศัตรู
เราผลักทาร่าเล่นได้นะครับเราทาร่าเดินมานะครับ ulti ผลักกลับมาได้นะทาร่าไม่มี ulti นะครับช็อตนี้ได้นะไอซีนิเทียอยู่ได้ไงไม่สาวน้อยตายหนึ่งจ้าไปไหนจ้าน้องสาว ช็อตนี้เราหาแก้บนได้นะครับ ซีนิเทียตายนะครับ4 นาทีโล่ป้อมจะหายไปเวลาบาปเวลาสำคัญนะครับโล่ป้อมหายไปเราก็สามารถตีป้อมได้นะครับแต่เขามาปิดบน กบหลบ เมดมันมารอกลับร่างเงาได้นะครับเขาเล็งที่ไอรีแต่เพื่อนเรามาปิดผมรอเล่นต่อได้นะครับ กิลเดอร์ ulti ลิเลียน่านะครับลิเลียน่า skill หมดแล้วนะครับเคลิเลียน่าตายนะครับสวยจัดเราต้องถอยนะครับเลือดเราไม่มีครับ ทาร่าน่าจะมี ulti นะครับ กบ หาตังค์แค่คิดไปก่อนโอเคทาร่ากด ulti ไปแล้วนะครับเราก็กลับไปฟาร์มเลนเราต่อนะครับเราดึงเกมกลับมาแล้วนะครับโมเมนตัมทีมเราเริ่มกลับมาแล้วนะครับเรา fight ชนะบนหนึ่ง fight ต้องระวังนะครับลิเลียหายนะครับช็อตนี้ผมกลัวโดนดักอะ ลิเลียเพิ่งตายแต่ป่าเขาหายนะครับต้องระวังนะเคลิเลียโผล่กลางป่าเขาโผล่ล่างนะครับแล้วก็เอา buff blue เลยครับ ล่างไม่ได้แล้วนะครับล่างซินิเทียเอาป่าเราไปหมดเลยแล้วก็ไปเล่นบนก็ได้นะครับป่าของซินิเทีย buff แดงก็น่าจะมีอยู่นะครับ โอเคฟาร์มไม่หมดนะก็แลก buff ไปครับสกอร์สั่ง37นะครับแต่เราไหวนะครับใจเย็นๆครับเดี๋ยวเราหาแก้ให้นะครับ ทาร่าอย่างนี้ตายนะครับทาร่าน่าจะไม่มี ulti นะครับ ตายครับโอเคแล้วก็บนต่อได้นะครับก็แลกล่างไม่เสียหายนะครับเพื่อนเราเลนล่างสู้ยากอยู่นะครับตัวค่อนข้างยาก late game นะครับผมต้องเป็นตัวทำเกมนะครับถ้าผมทำเกมไม่ได้เกมนี้ก็คือเหลืองนะครับทอนไอรีกิลเดอร์ค่อนข้างยาก late นะครับตัวทำจังหวะนะครับกิลเดอร์
ราชินีต้องหลับไหล
เคลียร์ creep นะครับ โอเคได้ creep กับใบล่างเงาครับ
ที่สดใส
ได้กบมาอย่างนี้เอากบได้นะครับเหลืองนะจ้าน้องสาวไปในจ้าเคได้กบมานะครับทารอนเราก็มาแล้วนะครับ โอเคตอนนี้ผมรวยมากตอนนี้ผมแบบเงินนำมากเลยนะครับเอา buff ให้เพื่อนนะครับเพื่อนต้องโซนให้เรานะครับ โอเคมีโอกาสก็ฟาร์มให้หมดนะเอา buff ให้เพื่อนนะครับทำให้เงินทีมเรารวมแบบ รวยมากขึ้นนะเพื่อนก็จะเล่นง่ายนะครับ ulti ถอยกลับหลังครับต้องระวังนะครับทีมตรงข้ามมืดจัดเลยหายหมดเลยนะครับเราต้อง save หน่อยนะเราตายปุ๊บก็คือทีมมันเหลืองเลยนะทุกคนเราเป็นตัวแบบตัวแบกอะตายไม่ได้อะตัว key อะตัว key ฝั่งเราเลยเราตายปุ๊บทีมน่าจะเล่นไม่ได้แล้วน่าจะเหลืองแล้ว เดินเดินต่างๆถ้า map มืดเราต้อง save หน่อยนะครับโดนปิดเมื่อไหร่ก็คือตายเหลือง yellow นะครับเราไปทำล่างครับ ตะกี้ซินิเทียเหมือนโผล่ minimap ล่างเคเอา buff แดงอย่างนี้ได้นะครับ ulti ผลักครับ stun เคซินิเทียตายฮะหวานจงหวานเจี๊ยบ ถ้าเรา fight ต่อไหวอย่างนี้เรารีบเดินไปครับเล่นต่อได้นะครับ เพื่อนไอรี ulti มีเพื่อนโอ้โหผมเดินมาเพื่อนไม่เล่น ต้องให้เพื่อนแทงให้อะ เคลิเลียโอ้โหแม่สาวน้อยลิเลียหน้าแข็งผมจัดเลยอะเอาผมจริงว่ะ แม่สาว Eland'orr ไม่มีอะไรมากอะทุกคนเห็นผมเล่นไหม ผมไปถึงไหนอะผมก็ฟาร์มให้หมดอะ ตัวเราฟาร์มไวอยู่แล้วนะครับเงินเรายิ่งนำเรายิ่งเก่งอะแล้วก็หลัง15นาทีตัวเราจะอ่อนแอทันทีเลยนะครับถ้าทีมตรงข้ามตัว late เยอะหรือว่าตัวแคลง carry อ่ะส่วนมากเราจะแพ้ carry ทุกตัวเลยนะครับพวก late game อ่ะ เราแบบ ระยะเราสั้นอะ ระยะการโจมตีเราสั้นมาก เราจะสู้ยากนะครับสู้ carry ปกติยากนะครับถ้า late game นะครับ ตอนนี้เงินเราทุกอย่างกลับมาแล้วนะครับโมเมนตัมฝั่งเราตอนนี้ถือว่าเรานำแล้วนะครับ เงินผมดูดิทุกคนนำไปอ่ะ 6,700 อ่ะทีโนข้าม 5,000 อ่ะนำกว่า 1,000 อ่ะ ฟาร์มให้หมดครับเอาป่าเขาทีตรงข้ามให้หมดนะครับถ้าป่าฝั่งเราหรือป่าถ้าให้เลือกป่าฝั่งเรากับป่าฝั่งเขาแนะนำให้ฟาร์มป่าฝั่งเขานะครับแล้วค่อยกลับมาฟาร์มป่าฝั่งเรานะครับทำให้ป่าเขาเงินไม่ไปป่าเขาเล่นไม่ได้เดินเกมไม่ได้ก็เหลืองนะครับก็วัดกันไปเลยเกมเนี้ยอยู่ที่ป่าเลยใครเดินเกมดีกว่ากันนะครับ8 นาทีแนะนำเอา Dark Slayer นะครับเลือก Dark Slayer มันจะปล่อย Abyssal Dragon ปล่อย Abyssal Dragon นะ Infinite Slayer ในการขึ้นบ้านนะครับเกม RoV ใช้ Infinite ในการขึ้นบ้านนะครับอันนี้ครับ ช็อตนี้ผมรู้นะครับลิเลียน่านะอยู่บนแน่นอนอ่ะเพราะหายนะครับตัวดักพุ่มเลยลิเลียน่าเอ๊ะอย่างนี้ ตามได้ไหมเพื่อน ผมเลยต้องแบบเลี้ยงระยะไว้ไกลๆหน่อยนะช็อตตะเกียผมรู้นะว่าลิเลียน่าอยู่พุ่มแน่นอนอ่ะหายอ่ะ เราเอาหน้าไปจุ่มพุ่มโดนลิเลียต่อนะ ถ้าเกมนำแบบนี้เราซื้อตีไกลมาเลยนะครับทุกคน เดี๋ยว late game ถ้ามันยื้อไม่ได้เราก็ค่อยเปลี่ยนเป็นตัวจอกอนะครับกบตายอย่างนี้จบได้นะครับจบบนได้ช็อตเนี้ย
สามารถใช้ในทางที่
ไปเดียวจบนะครับ ยื้อระยะนะครับเราเป็นตัว carry นะครับ ต่อได้นะเพื่อน ลิเลียน่าตายต่อได้ฮะ Dark Slayer มาครับตาย ตาย อย่างนี้ก็จบดีรออะไรอ่ะ ตัวท้ายเอาดี ตายครับก็จะประมาณนี้นะครับเล่น macro ทีมมันเล่นไม่ได้เราก็หาแก้นะครับ ง่ายๆอ่ะตัวมานาทุกคนเอาไว้แบกสาว2ดวง2ดาวอ่ะ ตรงไหนมีตังเราก็ไปตรงนั้นอ่ะพยายามแบบฟาร์มให้หมดทุกกองอ่ะเพราะตัวเราฟาร์มไวนะครับเงินเรานำเมื่อไหร่เราก็จะตีตรงข้ามเหมือนเป็นไก่อ่ะเหมือนบอดอ่ะโคตรแรงอ่ะโอ้โหเหรียญทอง
แม้ว่าเอลฟ์จะอายุยืนยาว แต่เราทุกคนก็มีขีดจำกัด
MVP ว่ะ ก็2ดาวฉ่ำๆนะครับเอาไว้ไปแบกสาวได้นะครับตัว Eland'orr เป็นตัวที่ทั้งเซตดีสาวๆก็ชอบ macro ก็ดีเล่นคนเดียวก็ได้ครบเครื่องสำหรับสายโซโล่นะครับควรที่จะฝึกไว้นะครับใครที่เป็น
แม้ว่าเอลฟ์จะอายุยืนยาว
main ป่านะครับฝึกไว้เลย
แต่เราทุกคนก็มีขีดจำกัด
โอ้โห ก็จะประมาณนี้นะครับคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับดูเงินผมดิไม่เกิน10นาทีผมปาไป 8,600 แล้วอ่ะที่ตรงข้ามเงินเยอะสุดเท่าไหร่อ่ะซินิเทีย 5,700 ฮายา 5,800 เงินห่างกัน 3,000 น่ะทุกคนคิดเอาดิเงินห่างกัน 3,000 มันจะสู้ยังไงอ่ะตัวโคตรโกงรีบไปฝึกก่อนที่ GM ไม่ nerf แน่นอนเพราะว่าเคย nerf แล้วก็กลับมาขาย skin แล้วก็ buff กลับมานะครับหวานจุงหวานเจี๊ยบก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับทุกคน bye bye ยูเกียวโรชิเจนนะครับวันนี้เสนอคำว่า找办法解决หาวิธีแก้你别担心我会帮你找解决办法。
Nice.